สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับครูเที่ยงอีกคลิปหนึ่งนะครับผมนะคลิปนี้เป็นการรีวิวนะครับสินค้าก่อนจัดส่งนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่ะเป็นตัวจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ KORG Micro Arranger นะครับตัวนี้ หกสิบเอ็ด คีย์หกสิบเอ็ด ริมนะครับ อ่าครับจิ๋วแต่แจ๋วครับ ปรับเสียงนะครับ ปรับตรงนี้ได้เลยครับเนี่ย จังหวะ begin ครับ อ่า อ่าเสียงชัดเจนครับผมอ่าตัวนี้จัดส่งนะครับเด้อนะครับ KORG Micro Arranger เครื่องจิ๋วแต่แจ๋ว ส่งไปที่คุณลุงประเวศนะครับอยู่ที่หางดงนะครับคุณอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเครื่องนี้ส่งขึ้นเหนือเลย นะครับคุณลุงบอกว่าฟังเสียงแล้วโอ้ชอบมากนะครับชอบเสียง KORG มากเลยนะครับคุณลุงประเวศนะครับขอบคุณมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับมาทดสอบนะครับวิธีการเดี๋ยวคุณเองจะ ทำการอาจจะ อ่ะปิดก่อนนะครับปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่นะครับผมตรงนี้จะมี เดี๋ยวมาดูช่องด้านบนนะครับช่องต่อด้านบน อ่ะเราต่อตรงไหนได้บ้างนะครับผม อ่ะมาดูด้านบนนะครับด้านบนก็จะมีส่วนประกอบก็คือตัวนี้ใส่การ์ดนะครับใส่ MIDI นะครับเอา MIDI มาเปิดได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ MIDI in out ตรงนี้จะเป็นเสียบ pedal นะครับสองปุ่มนี้ นะครับ damp แล้วก็ damper ทีนี้ถ้าจะต่อเครื่องเสียงนะครับแนะนำใช้เป็นคู่นี้นะครับ แอล อาร์ นะครับอันนี้ Input ในเข้านี้นะครับหรือถ้าจะเป็นเสียบหูฟังใช้ตัวนี้นะครับอันนี้ครูเที่ยงเสียบไว้เพราะว่า ไม่ให้เสียงมันออกลำโพงนะครับมันจะได้ไม่ ไปดังที่อื่นนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับสภาพสวยๆนะครับนี่ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบาเป็นรุ่นน้ำหนักเบาที่เสียงไม่ธรรมดา นะครับผมน้ำหนักเบาแต่เสียงไม่ธรรมดาเลยนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูว่า หลักๆใช้อะไรบ้างนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่อยู่ฝั่งขวามือนะครับ เราก็กดหนึ่งครั้งนะครับปึ้ง อ่านะครับผม กดหนึ่งครั้งแล้วก็รอนะครับช่วงนี้ก็จะโหลดนะครับเครื่องก็จะ ทำการโหลด อ่าเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับผม นี่ ตอนนี้เป็น volume นะครับคุณก็จะเลื่อน volume ขึ้นไป หน้าจอขึ้น Micro Arranger อ่า Professional Arranger นะครับนี่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ลำโพงในตัวนี้ดังดังดีนะครับผมดังแรงเลย อ่าเดี๋ยวทดสอบริมก่อนนะครับ ตัวนี้เหมือนตัวเล็กนะครับแต่คีย์เท่ากันกับ คีย์บอร์ดทั่วไปนะครับหกสิบเอ็ดคีย์เลยนะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็น คีย์บอร์ดนะครับริบริมกระทัดรัดนะครับ อ่า สำหรับ ฝึกเล่นได้สบายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ส่วนประกอบหลักๆก็คือด้านซ้ายมือจะเป็น pitch bend ครับโยกโยกขึ้นบนล่างได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็น volume master volume นะครับ ตัวแรกจะเป็น master volume ก็คือควบคุมทั้งเสียงทั้งจังหวะและก็เสียงนะครับ ส่วนอันที่สอง อาจจะเป็นเรื่องของจังหวะนะครับ อันนี้จังหวะอันเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับเสียงนะครับ เสียงปกตินะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเรื่องของเสียงอย่างเดียว ไม่เกี่ยวจังหวะ แยกกันอิสระตรงนี้ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายเลยนะครับ ตัวนี้โหมดนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไป อันนี้ setup เรียบร้อยนะครับ เราเปิดขึ้นมานะครับ คุณก็จะแนะนำว่าถ้าอันนี้จะเป็นจังหวะนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นจังหวะนะครับ ให้มากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้หนึ่งครั้ง ให้ให้ไฟลงมาติดข้างล่างนะครับ ให้ไฟลงมาติดแถวล่าง มันจะมี user นะครับนี่ถ้าอ่านตรงนี้จะมี user หนึ่ง user สอง user สาม นะครับ แล้วก็กดมาที่ user หนึ่ง นะครับ นี่ครับ กดมา user หนึ่งมันก็จะเป็นจังหวะไทยๆนะครับ นี่จังหวะไทยๆสามช่า อ่าลองเปิดดูบ้างครับ นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีจังหวะ นะครับ มันก็จะมีจังหวะ เพลงลูกทุ่งทั่วไปนะครับ ทีนี้มันแต่ละอันจะมีสองหน้านะครับนี่อันนี้อันนี้อันนี้หน้าที่หนึ่งนะครับ เพจบวกอ่าเพจนี้จะเป็นหน้าที่หนึ่ง นะครับ กดไปทางขวาปุ๊บนี่เพจนี้จะเป็นเพจที่สองนะครับ นี่อันนี้ offbeat นะครับ offbeat นะครับ มี หมอลำนี่ครับหมอลำนะครับ อันนี้อยู่ในอยู่ใน user ที่หนึ่งนะครับ user ที่หนึ่ง โบเลโรนะครับ อ่าอันนี้รำวงนะครับอันนี้รำวง อ่าโซโล่นะครับโซโล่จะเป็นตัวนี้นะครับฟินหนึ่งฟินสองตัวนี้นะครับ อืมนะครับอันนี้ตะลุง อ่า เสียงดีครับตัวนี้ครับบอกเลยตัวเล็กแต่เสียงดีครับคุณยังมีสองเครื่องนะครับก็เลยเก็บไว้เครื่องหนึ่ง อันนี้อันนี้เฉพาะหน้าแรกนะครับเฉพาะหน้าแรกอ่าเฉพาะเฉพาะ user แรกนะครับจะมีสองหน้า นะครับหน้าละแปดก็จะเป็นสิบหกนะครับสิบหกนะครับเฉพาะ user ที่หนึ่งนะครับ นะครับไม้ย่องอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปเล่นเป็น รำวงที่สบายเลยนะครับตัวนี้นะครับส่วนแต่ละจังหวะนะครับเขาจะมีเสียงของเขาเนี่ยครับอยู่ในนี้ เนี่ยมีเสียงระนาด นี่ครับเราเล่น นี่นะครับผมก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ นะครับเปลี่ยน variation นะครับ รุ่นนี้มีสี่ variation เลยนะครับมีก็คือมีสี่จังหวะในอันเดียวนะครับ จังหวะที่สามครับ อ่าก็จะอยู่ในไม้ย่องนะครับอันนี้อันนี้ไม้ย่องอย่างเดียวนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น string มี string ครับ นะครับ เนี่ยอันนี้ครูเที่ยงชอบเลยนะครับปรับมันสามารถปรับได้เลยนะครับตัวนี้คือเราเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ได้ทันใจเลยนะครับตัวนี้อันนี้ อ่าอันนี้จะเป็นฟินนะครับฟินหนึ่งฟินสองนะครับตรงนี้นะครับ นี่ นะครับสุดยอดเลยครับ ใช้งานง่ายครับรุ่นเล็กใช้งานง่ายนะครับ อ่าทีนี้มาดู user ที่สองนะครับอันนี้จังหวะแค่ user แรกนะครับทีนี้มาอยู่ user ที่สองครับต้องให้ไฟอยู่แถวล่างนะครับตรงนี้ให้ไฟอยู่แถวล่างนะครับอยู่อันล่างถ้าเป็นอันบนมันจะเป็นแถวบน จะเป็นจังหวะในเครื่องนะครับถ้าเป็นกดเพิ่มจะเป็นแถวล่าง ลำวง นี่ก็จะมีเสียง อ่านี่ลำวงลำวงลาวนะครับ อ่า ถือว่ามีจังหวะหลากหลายนะครับต้องไปฝึกเล่นดูนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็น user ที่ ตรง อันอันที่สองนะครับ user ที่สองนะครับ begin อันนี้ลำครับ แซมบ้า แซมบ้านะครับกลองยาวนะครับวิธีเรากดเปลี่ยนจังหวะนะครับเราดูจอด้านข้างนะครับถ้ามันตรงกับอันไหนเรากดอันนั้นได้เลยนะครับเนี่ยมันจะตรงกันนะครับอันนี้ นี่นะครับจังหวะ ลำวง จังหวะลำวงครับ อ่ามีแพดด้วยครับ นี่สี่ปุ่มครับ อ่านะครับ อันนี้คือจังหวะรำวงนะครับโบเลโลนะครับ เอาเสียง string น้ำมากครับ แซกโซโฟน ตามเอกลักษณ์ของ KORG นะครับ ประมาณนี้นะครับผมจังหวะนะครับหลากหลายนะครับเอาไว้เล่นได้นะครับ user ที่สามนะครับ user ที่สาม อืมตัวที่สามนะครับอันนี้ user ที่สามนะครับ user ที่สามก็จะมีสองหน้าเหมือนกันนะครับ user ละสองหน้าสิบหก สามก็จะเป็นโอ้เยอะนะครับ เกือบห้าเกือบห้าเกือบห้าสิบจังหวะนะครับ นี่ครับจังหวะในอันอันนี้คือพูดถึงจังหวะอย่างเดียวนะครับทีนี้มาพูดเรื่องของเสียงนะครับอ่ะคุณเรียกจะมาทางนี้นะครับเสียงจะเป็นฝั่งนี้นะครับ เสียงคุณเรียกก็จะให้กดตรงนี้นะครับ กดลงมาหนึ่งครั้งเหมือนกันครับด้านล่างนี่ครับใช้แถวด้านล่างเหมือนกันนะครับนี่แซกโซโฟนตั้งแต่นี้ครับ อ่าอันนี้เป็น อ่าเปียโนนะครับ แอคคอร์เดียน นะครับ นะครับกดไฟกดตรงนี้ให้ไฟมาอยู่ข้างล่างนะครับ เอกลักษณ์ของ KORG ครับ เปียโนนะครับ นะครับอันนี้ pad จะอยู่ด้านล่างนี่ครับ pad ก็คือเป็นเหมือน sound effect นะครับอยู่ตรงนี้นะครับสี่ปุ่มนะครับ มีประมาณนี้นะครับหลักๆที่ครูเที่ยงได้เล่นนะครับอันนี้ครูเที่ยงแนะนำก็จะแนะนำแค่นี้นะครับเพราะว่าเซตไว้หมดแล้วนะครับด้าน ตรงอ่า tempo ความเร็วอะไรแล้วก็ค่อยไปปรับนะครับแล้วก็ปรับ tempo ได้นะครับปรับ tempo ตรงนี้แล้วก็หมุนหมุนได้เลยนะครับอันนี้ อันนี้ก็ง่ายนะครับไม่ไม่ได้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ทำยากนะครับ นะครับ string ออร์แกน ดี ห้าสิบ นะครับ เสียงเยอะเลยครับเสียงตัวนี้ ระนาด อ่าพิณ อันนี้เสียงแต่งนะครับไม่ใช่เสียงแซมนะครับ ซอนะครับแซกโซโฟน นะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหลักๆที่ครูเที่ยงแนะนำนะครับผมการใช้งานมีแค่นี้เองนะครับก็คือฝั่งนี้จังหวะฝั่งนี้เป็นเสียงแค่นั้นเองนะครับขอให้กดตรงนี้ให้มาอยู่ข้างล่างนะครับจังหวะ start stop ตรงนี้ นะครับจังหวะเราจะเปลี่ยนจังหวะแล้วก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่า โบเลโล เนี่ย เสียงก็ นี่ครับเสียง สุดยอดครับตัวเล็กๆแจ๋วๆนะครับผมตัวเล็กๆแต่ว่าเสียงนี้ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมจอ ใสๆเลยนะครับจอนี้คือตั้งค่าให้มองเห็นนะครับให้ให้อยู่ใน ตำแหน่งของคนมองเห็นนะครับ มาดูครับ เนี่ยครับถ้าเราถ้าเราเล่นอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยจอมันจะชัดเจนนะครับนี่แต่ถ้าเรามามองตรงนะครับนี่เห็นไหมครับตั้งค่าให้ให้มองเห็นชัดเจนอยู่ตรงนี้ นะเวลาคนเล่นนะครับนี่จอชัดเจนนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับจัดส่งเชียงใหม่นะครับเครื่องนี้เด้อขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ